โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีน้องๆสุดที่ love ทุกคนกันด้วย วันนี้เราก็อยู่กันในเกม A One Piece Game นะครับ อยู่กับช่อง Blueberry อยู่กับพี่จิมมี่คนเดิมนั่นเอง ก็ในวันนี้คลิปนี้ก็จะมาเออทำการ sneak and peek ป่ะ เขาเรียกอย่างนั้นใช่ป่ะ เออ เอาง่ายๆคือ spoil อะว่าอัปเดตหน้ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่อัปเดตที่เยอะเหมือนตอนที่รอจะเข้ามานะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะมาพาไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ใครที่พร้อมรับชมแล้วอย่าลืมกด sub คลิปนี้ เอ้ย กด sub ที่ไหน เอ้ย กด sub ถูกแล้ว กด sub คลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง ยี่สิบ ไลค์พอ แค่นั้นแหละ ถ้าพร้อมรับชมคลิปนี้ก็ไปดูกันเลย ย่า คิดจะเติม Robux กันอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย Smoky Bux ร้านบริการเติม Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด gift item ราคาถูกแสนปลอดภัย แถมยังมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ได้ยินอย่างนี้แล้ว เติมเกมครั้งต่อไปต้องที่ Smoky Bux กันแล้วแหละ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย โอเค ก็อย่างที่บอกไปนะครับ คลิปในวันนี้พี่ก็จะพามาดูเออเจ้าตัวนั้นเหมือนที่พี่บอกกัน ก็สิ่งที่เข้ามานะครับ อาจจะไม่เยอะมากนะ ก็ที่เข้ามาอย่างแน่นอนน่าจะเป็นเจ้าเมาโก้ทั้งสองร่างเลย อันนี้เป็นร่างที่ยังไม่ full transform นะ เป็นร่างที่โชว์แค่ปีก อ่า ดู ดูครับ ถือว่าเขาทำออกมาได้ smooth มากนะสำหรับเวลาบินอ่ะ ดูดิ ก็คือปีกฟุบๆ แล้วปีกโคตรสวย แล้วดูตอนร่าง full transform อ่ะเดี๋ยวเปิดแบบใหญ่ๆดีกว่า แต่ใหญ่ๆมัน มัน มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ดิ เห็นปะ ร่าง full transform ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็เท่เลยแหละ แต่ว่าไอ้นี่เท่กว่า ผมชอบอันนี้สุดแล้ว ร่างนี่มันยังแบบไม่ต้องเต็มร่างอะ ดูดิ ปีกมันโคตรสวย โอเค เดี๋ยว อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบโปสเตอร์นะ โปสเตอร์ของเจ้าเมาโก้นกฟีนิกซ์ที่จะมาในอัปเดต หกจุดห้า นั่นเอง และเห็นเขาบอกว่าจะ เออ จะเปลี่ยนน้ำทะเลให้มันลดการ lag น้อยลง แล้วก็น้ำทะเลเวลาที่เราจมลงไปมันจะแบบดิ่งลำลงพัสุธาใช่ป่ะ แล้วค่อยลอยตัวขึ้นมา เขาจะเปลี่ยนตรงนั้นให้ด้วย เออ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเขาจะเปลี่ยนไปในแนวไหนนะครับสำหรับน้ำทะเล เพื่อให้มันแหลกน้อยที่สุด โอเค เดี๋ยวก็จะมาดู เออ เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไร skill มา spoil skill กันก่อนว่า skill มีอะไรกันบ้าง ก็เพิ่งลงมาเมื่อกี้เลยนะ แล้วก็พี่ก็อัด YouTube เลย นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เออ ขอบอกก่อนนะ พี่ยังไม่ได้ดูมาก่อนนะ เจ้าตัวเนี่ย เพิ่ง เพิ่งมาอัดคลิปแล้วก็ดูเลยเนี่ย อันนี้เป็นร่างแบบครึ่งตัวนะ เดี๋ยวขอปิดเสียงได้ละกัน มันจะได้ไม่แบบ ดูดี โคตรเท่อะ ร่างครึ่งตัวโคตรเท่ ทุกคนดู ตูม โอ้โห skill เทพกว่าเดิมล้านเปอร์เซ็นต์ ทุกคนดูดิ ยิงแล้วแบบมีไฟกระจายโคตรกว้างอ่ะ คราวนี้ผลฟีนิกซ์มีคนขอเยอะกว่าเดิมแน่นอน อันนี้เป็นร่างเต็มนะ ตูม โอ้โห ตัวโคตรใหญ่อ่ะ นึกว่านกอีแร้ง ดูดูโคตรตึง มันตึงจริงนะเนี่ย เอาจริง ผลฟีนิกซ์ตอนแรกขนาดยังไม่แบบฉบับปรับปรุงคนก็ขอเยอะแล้วนะ ถ้าปรับปรุงมาก็คือเอาง่ายๆอ่ะ พี่ พี่ พี่ไม่มีให้แน่นอนอ่ะ ปรับปรุงมา ดูดิ skill อย่างเท่อะ โคตรสวย ก็อันนี้เขาบอกว่าอะไร เออ ฟีนิกซ์ วี สอง แล้วก็ไอ cap ทั้งหมด แล้วก็ no space อะไรไม่รู้ Big Code at อ๋อ เขาบอกว่าโค้ดใหม่เนี่ยจะมาตอนเออ sub เขาถึงสาม สาม สามหมื่น เออ สามหมื่นแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าที่เมื่อกี้เราดูกัน ว่ามันน่าจะมี skill อะไรบ้างหรือว่า skill เดิม อย่างแรกที่มีเนี่ยมันต้องมีโหมดแบบโหมดบินธรรมดาก่อนอย่างแรก และนี่ก็น่าจะเป็นโหมดแบบ full transform แล้วอะ เอาง่ายๆคือโหมดตึงอะง่ายๆเลย โหมดร่างเต็ม เออแล้วมาดู skill นี่ นี่ไง อันนี้ก็เป็นร่างแบบไม่เต็มใช่ปะล่ะ อันนี้ก็ร่างเต็ม อันนี้ Healing Flame เหมือนเขาจะดึง skill นั้นออกแล้วเหรอ skill ที่มันติดตัว ทำไมมันมีให้กด R ด้วย เป็น Healing Flame แล้วก็ไอ้สอง skill นี้น่าจะเป็น skill เดิมนะ เดี๋ยวไหนลองลองดู พี่ลองดูตอนเขากดอีกดิ นี่ไง จริงด้วย ไอ้ skill Pineapple Stone มันคือการยิงแบบลูกกลมๆไปใส่พื้นใช่ปะเนี่ยแบบเนี้ย โคตรเท่ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูเออ อันนี้เขาไม่ให้ดูแถบข้างๆหรอว่ามันใช้ skill อะไร อันเนี้ยน่าจะเป็น Pineapple Stone นะ ตุ่ม ส่วนอันนี้ น่าจะเป็นอีก skill หนึ่ง โอเคก็โอเคแหละสำหรับ อ๋อเนี่ยเขาใช้ skill แรกให้ดูแล้วเนี่ย ตุ่ม skill แรกยิงไปแล้วก็ระเบิดนะ skill แรกเนี่ยยิงไปแล้วก็ระเบิดแบบนี้ skill ที่สองยิงไปแล้วมันจะแบบระเบิดค้างอ่ะ อย่างสุดเจ๋งเลยนะ ไอผลฟีนิกซ์ที่กำลังจะมาเนี่ย ก็เท่จริงๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วนะครับสำหรับการพามาดูเจ้าฟีนิกซ์ วี สอง หรือฟีนิกซ์อัปเดตใหม่ที่เขากำลังจะเข้ามานะครับ ทั้งร่างเต็มแล้วก็ร่างแบบไม่เต็มตัวแบบไฮบริดนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วย อย่าลืมกด sub คลิปนี้เหมือนกัน แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อพี่ด้วยนะ เสื้อบลูเบอรี่ เสื้อดีๆแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว โอเค คลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแบบจริงจังแหละ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาขอเอ้ย ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ